Hi สวัสดีค่ะทุกคน ดูวันนี้แอนได้รับอุปกรณ์เสริมในการทำวิดีโอของแอน ไมโครโฟน เพื่อเวลาแอนทำวิดีโอแล้วจะได้เสียงดังขึ้นชัดเจนขึ้น ไอขาตั้งกล้อง <laughs> เพื่อความม่วนของคุณแม่ลูกอ่อนในการทำวิดีโอลง YouTube ได้รับการอนุมัติจากคุณสามีแล้ว คุณสามีบอก อืม ความสุขของเธอทำไปเถอะ รอตั้งนานกว่าจะได้ ตั้งสองอาทิตย์มาถึงแล้ว ทีนี้แหละเสียงจะได้ชัดแจ๋วแหววสักที แอนซื้ออยู่ แอนซื้อจากอินเทอร์เน็ตจ้ะ เดี๋ยวแอนขอไปทดลองก่อนนะจ๊ะ ว่ามันใช้การได้หรือเปล่า สวัสดีตอนเย็นจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ กับมาดามเดนมาร์ก สวัสดีจ้า